สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูตีนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 นะครับ ของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้ครูตีจะมาสอนเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานการเขียนโปรแกรมนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เรามาเตรียมตัวก่อนเรียนกันก่อนนะครับ 1. เตรียมสมุดวิชาวิทยาการคำนวณ 2. ดินสอ ยางลบ 3. สิ่งที่สำคัญก็คือสมาธินะครับ 4. เครื่องคอมพิวเตอร์ครับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐาน เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วย flowchart ครับ 2. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานการใช้งานโปรแกรมด้วย flowchart ครับ หัวข้อถัดมานะครับ แผนผังหรือ flowchart นะครับ มีประโยชน์ดังนี้ครับ 1. อธิบายด้วยรูปภาพโดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆ 2. มีเส้นแสดงทิศทางการทำงานอย่างชัดเจน และ 3. เห็นภาพรวมของโปรแกรมได้ง่ายครับ หัวข้อถัดมานะครับ ตัวอย่างแผนผังปัญหาการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ start ครับ ขั้นตอนที่ 2 input ไว้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับความกว้างของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ input height ก็คือความสูงของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ หัวข้อที่ 4 นะครับ สูตรการหาพื้นที่นะครับ พื้นที่เท่ากับ กว้างคูณสูงนะครับ ก็คือ area เท่ากับ width คูณ height นะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ print area ก็คือผลลัพธ์ของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ สิ้นสุดการทำงานนะครับ หรือ stop นั่นเองครับ คำสั่งของผังงานนะครับ จะประกอบด้วยองค์ประกอบหลัก 6 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือ Director นะครับ ก็คือจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ Terminator นะครับ ก็คือบอกทิศทางการไหลของข้อมูลโดยใช้ลูกศรนะครับ ในการกำหนดทิศทาง ส่วนที่ 3 ก็คือ process นะครับ การประมวลผลข้อมูลนะครับ ตัวที่ 4 ก็คือ input output นะครับกำหนดรับค่าข้อมูลเข้านะครับ การแสดงผลลัพธ์ ส่วนที่ 5 คือ decision นะครับ การตัดสินใจหรือการเลือกทิศทางนะครับ และอันที่ 6 ก็คือ connector นะครับ คือจุดเชื่อมโยงนะครับ Direction นะครับ บอกให้ทราบถึงจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดการทำงานของโปรแกรมนะครับ จุดเริ่มต้นโดยใช้ปกตินะครับ จะใช้คำว่า start หรือ begin นะครับ หรือชื่อของโปรแกรมนะครับ หรือชื่อโปรแกรมย่อย จุดสิ้นสุดนะครับ โดยปกติจะใช้คำว่า stop นะครับ หรือ end ทุกผังงานนะครับ ต้องมี terminator นะครับ ทั้งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดครับ องค์ประกอบที่ 2 นะครับ terminator นะครับ บอกทิศทางการไหลของข้อมูลหรือทิศทางของโปรแกรม การทำงานต้องทำพร้อมกับแนวของลูกศรเท่านั้นนะครับ ห้ามย้อนกลับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างลูกศรนะครับ ทิศทางนะครับ องค์ประกอบที่ 3 นะครับ process นะครับ ส่วนของการประมวลผลเพื่อคำนวณหรือกำหนดค่าโดยใช้เครื่องหมายดำเนินการให้ค่า คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ จะนำค่าทางด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับ ส่งให้ค่าทางด้านซ้ายเท่านั้นนะครับ หากด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับมีการคำนวณจะต้องทำการคำนวณทางด้านขวาให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง process นะครับ ตัวอย่างแรกก็คือเป็นการกำหนดค่าให้ age โดยให้มีค่าเท่ากับ 19 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ก็คือ area เท่ากับ y นะครับ คูณ height นะครับ เป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปร area นะครับ โดยนำค่า y นะครับ คูณกับค่า height ได้ค่าเท่าไหร่นะครับ ให้นำไปเก็บไว้ในค่าของ area ครับ หัวข้อต่อมาของ process นะครับ ก็คือตัวแปรนะครับ variable นะครับ สิ่งที่ใช้สำหรับเก็บค่าต่างๆ เช่นตัวเลขนะครับ ตัวอักษรและข้อความนะครับ สามารถนำไปคำนวณหรือเปรียบเทียบค่าได้นะครับ ส่วนตัวแปรปกติจะใช้ตัวอักษรผสมกับตัวเลข หรือตัวอักษรอย่างเดียวก็ได้นะครับ เช่น ab 215นะครับ และ salary นะครับ การตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ควรจะให้เกี่ยวข้องกับการใช้งานนะครับ หัวข้อต่อมานะครับ เครื่องหมายดำเนินการนะครับ เครื่องหมายดำเนินการนะครับ operator นะครับ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เครื่องหมายดำเนินการคำนวณนะครับ ก็จะประกอบด้วยบวก ลบ คูณ หาร เปอร์เซ็นต์นะครับ การหาเศษจากการหารนั่นเองครับ ตัวอย่าง process นะครับ การประมวลผลข้อมูลนะครับกำหนดให้ day นะครับ เงื่อนไขก็คือจำนวนวันที่ทำงานนะครับ 6 วันนะครับ rate นะครับ rate ก็คืออัตราค่าแรงนะครับ 150 บาทต่อวันนะครับ จงคำนวณหา salary นะครับ ค่าแรงที่ได้นะครับ จากสูตรนะครับ salary เท่ากับ day คูณ rate นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ แผนผังเกี่ยวกับเรื่องของ process นะครับ การประมวลผลนะครับ มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ start นะครับ เริ่มต้นนะครับ หัวข้อขั้นตอนที่ 2 นะครับ ก็คือการรับข้อมูลนะครับ ตัวแปร day นะครับ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนวันนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือการรับข้อมูลนะครับ rate ก็คืออัตราค่าแรงนะครับ สูตรขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็คือสูตรการหาผลลัพธ์ของค่าแรงนะครับ อัตราค่าแรงนะครับ ก็คือ salary เท่ากับ day คูณ rate นะครับ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ของอัตราค่าแรงที่ได้นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือสิ้นสุดการทำงานครับ หัวข้อต่อมานะครับ input output นะครับ เป็นส่วนของการรับข้อมูลเข้าหรือการแสดงผลลัพธ์ข้อมูลออกนะครับ การรับข้อมูลเข้าหรือ input นะครับ โดยทั่วไปจะพิมพ์จากแป้นพิมพ์นะครับ ใช้คำสั่งว่า input ตามด้วยตัวแปรครับ ส่วน output นะครับ การแสดงผล โดยทั่วไปเนี่ยจะแสดงผลทางด้านหน้าจอนะครับ โดยใช้คำสั่งว่า print นะครับ ตามด้วยตัวแปรหรือข้อความนะครับ อันนี้จะเป็นการกำหนดค่าตัวแปร input หรือและ output นะครับกำหนดให้รับค่านะครับ day นะครับจำนวนวันที่ทำงานนะครับ rate คืออัตราค่าแรง จงคำนวณหาค่า salary นะครับ ค่าแรงที่ได้นะครับ จากสูตร salary เท่ากับ day คูณ rate นะครับ แล้วให้แสดงผลลัพธ์เป็น salary ครับ เขียนเป็นแผนผังได้ดังนี้นะครับ ก็คือ input day นะครับ ก็คือการรับค่าข้อมูลนะครับจำนวนวันนะครับ ขั้นที่ 2 ก็คือ input rate นะครับ การรับค่านะครับ อัตราค่าแรงครับ และขั้นที่ 3 ก็คือการคำนวณหานะครับ อัตราค่าแรงนะครับ ก็คือ salary เท่ากับ day คูณ rate ก็คือ อัตราค่าแรงเท่ากับจำนวนวันคูณกับอัตราค่าแรงนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ decision นะครับ การตัดสินใจเลือกทิศทางการทำงานของโปรแกรมนะครับ โดยตรวจสอบจากเงื่อนไข เงื่อนไขที่ตรวจสอบได้จะเป็นจริงหรือเท็จเท่านั้นนะครับ วิธีการเขียนแผนผังนะครับ คือกำหนดเงื่อนไขก่อนนะครับ โดยแยกเป็น 2 ทางเลือกนะครับ ก็คือ true ก็คือจริงนะครับ false ก็คือเท็จครับ Connector นะครับ จุดเชื่อมโยงในผังงานนะครับ เป็นจุดรวมของเส้นเชื่อมที่มาจากหลายทิศทางนะครับ เพื่อนำไปสู่เส้นทางเดียวกันนะครับ Connector 1ตัวมีเส้นทางเข้าได้ตั้งแต่ 1 เส้นขึ้นไปนะครับ แต่มีเส้นทางออกได้เพียงเส้นทางเดียวนะครับ ไม่ว่าโปรแกรมจะไปทางไหนนะครับ สุดท้ายจะกลับมารวมกันที่ Connector นะครับ แล้วทำงานอื่นๆต่อไปนะครับ ตัวอย่างดังภาพที่ปรากฏในสไลด์นี้นะครับ สไลด์ต่อมานะครับ เป็นตัวอย่างของผังงานนะครับลำดับขั้นตอนวิธีนะครับ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ start นะครับ เริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือ input day ก็คือรับค่าจำนวนวันนะครับ ขั้นตอนที่ 3 คือ input rate นะครับ รับค่านะครับ อัตราค่าแรงครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือ การคำนวณหาอัตราค่าแรงนะครับ salary เท่ากับ day คูณ rate นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือผลลัพธ์นั่นเองครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างผังงานนะครับลำดับขั้นตอนวิธีนะครับ ก่อนที่เราจะได้ผลลัพธ์นะครับ เป็นการย้อนกลับนะครับ ผลลัพธ์นะครับ เกิดจากเงื่อนไข 2 เงื่อนไขก็คือ salary น้อยกว่า 500 นะครับ มี 2 เงื่อนไขนะครับ จริงก็คือโบนัสเท่ากับ 100 นะครับ เท็จก็คือ false นะครับ โบนัสเท่ากับ 0 นะครับ สูตรในการคำนวณก็คือ salary นะครับ เท่ากับ 1 บวกโบนัสนะครับ ผลลัพธ์ก็คือ print salary นะครับ แล้วก็สิ้นสุดการทำงานครับ ประเภทของผังงานนะครับ มีอยู่ 3 ประเภทใหญ่ๆนะครับ 1. ผังงานแบบลำดับนะครับ Sequential Flowchart นะครับ คือการทำงานเรียงลำดับนะครับ ในผังงานจะไม่มีทางแยกนะครับ 2. ผังงานแบบเลือกนะครับ Selection Flowchart นะครับ มี Decision นะครับ เป็นตัวตัดสินใจเลือกทิศทางของโปรแกรมนะครับ และแบบที่ 3 ก็คือผังงานแบบวนซ้ำนะครับ Loop Flowchart นะครับทำงานลักษณะเดียวกันหลายๆ ครั้งนะครับ หัวข้อถัดมาที่เราจะเรียนนะครับ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม Flowgorithm ครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เราจะต้องรู้วิธีการติดตั้งโปรแกรม Flowgorithm กันก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับครูตีจะมาสอนเกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรม Flowgorithm นะครับ ขั้นแรกนะครับ นักเรียนไปที่ตัวของ URL นะครับ ที่อยู่ของเว็บไซต์ก่อนนะครับ อันนี้ครูตีใส่ www นะฮะ Flowgorithm นะครับ F L O W นะครับ G O R I T H M นะครับ กด Enter ครับ มันจะปรากฏหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ให้นักเรียนเลือกตัวแรกนะครับ Flowgorithm นะครับ Flowchart Programming นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ คราวนี้นะครับ นักเรียนมาเลือกตัวแถบเมนูนะครับ เลือกแถบเมนูดาวน์โหลดนะครับ แล้วนักเรียนก็เลือกตัวนะครับ อันนี้แล้วแต่ Windows นะครับของเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนเองนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะครับ เป็น Windows 10 หรือ Windows 7 นะครับ ก็เลือกตามหัวข้อนะครับ ของอุติเนี่ยเป็น Windows 7 นะครับ อุติเลือกหัวข้อที่ 3 นะครับ Windows นะครับ Windows 7 นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไปนะครับ รอให้มันดาวน์โหลดสักพักนะครับ พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปเปิดนะครับ โดยเราไปเปิดที่โฟลเดอร์นะฮะ โฟลเดอร์ตัวดาวน์โหลดนะฮะ เพราะว่าตัวที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ มันจะไปอยู่ตัวของโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ไฟล์งานของกุติเยอะก็เดี๋ยวกุติ search หานะครับ ค้นหาเอานะครับ F L O เจอแล้วนะครับ อันนี้นะครับ มันจะขึ้นตัวของ Flowgorithm นะครับ 2.27.2 นะครับ ขีด32 Setup นะครับ เรียนก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ทำการคลิกขวาครับ แล้วก็แยกไฟล์นะครับ แล้วนักเรียนก็เลือกที่อยู่ของไฟล์ อันนี้กุติให้มันไปอยู่ตรงตัวของ Desktop นะครับ กดโอเคนะครับ อันนี้ตัวโฟลเดอร์เราก็จะไปอยู่ตรงหน้า Desktop แล้วนะฮะ ก็คือตัวนี้ทำการ Setup ครับ คลิกขวา Open นะครับ กด Run ครับ นะครับ รอสักครู่นะครับ ทำการ next ครับ agree next นะฮะ กด next อันนี้นักเรียนไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ กด next ไปเลยนะครับ แล้วก็ next รอมันดาวน์โหลดสักครู่นะฮะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ มันจะปรากฏหน้าจอ Flowgorithm ขึ้นนะครับ อันนี้ใช้เวลา 5-10 นาทีนะครับ จะรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ จะทำการ close ครับ ปึ๊บนะฮะ Flowgorithm ขึ้นมาแล้วนะฮะ ตัวนี้ ครูติเลื่อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน มันจะเขียนว่า Flowgorithm นะครับ คลิกเข้าไปครับ มันจะปรากฏหน้าต่างโปรแกรม ตามที่ครูติเปิดขึ้นมานะครับ ก็คือตัวของชื่อเมนูนะครับ ก็คือชื่อโปรแกรมก็คือ Flowgorithm นะครับ ถ้านักเรียนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ นักเรียนจะได้โปรแกรมตัวหน้าต่างโปรแกรมเหมือนของครูตินะครับ ก็ถือว่าเป็นการดาวน์โหลดการติดตั้งโปรแกรม Flowgorithm ที่ เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนประกอบหน้าต่างโปรแกรมของ Flowgorithm นะครับ อันแรกนะครับ ก็คือ Title Bar นะครับ แสดงชื่อและโปรแกรมนะครับ อันที่ 2 ก็คือ Menu Bar นะครับ จะประกอบด้วยไฟล์ Edit โปรแกรม Tools แล้วก็ Help นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือ Toolbar แถบเครื่องมือนะครับ จะประกอบด้วยโฟลเดอร์นะครับ Save นะครับ ส่วนที่ 4 ก็คือ Stage นะครับ พื้นที่ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ส่วนที่ 5 นะครับ Minimize นะครับ แถบยุบโปรแกรมนะครับ ส่วนที่ 6 นะครับ Restore นะครับ แถบยุบ หรือขยายหน้าจอเต็มนะครับ ส่วนที่ 7 นะครับ Close Bar ก็คือการปิดโปรแกรมนะครับ และส่วนที่ 8 คือ Language นะครับ Language Bar ก็คือแถบแสดงสถานะภาษานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนประกอบของโปรแกรม Flowgorithm ส่วนย่อยๆนะครับ ส่วนแรกก็คือ Title Bar นะครับ แสดงชื่อไฟล์และชื่อโปรแกรมที่ใช้งาน อันนี้จะเป็น Title Bar ของโปรแกรม Flowgorithm นะครับ อันนี้จะเป็นแถบเมนูอันแรกนะครับ ก็คือแถบเมนูไฟล์นะครับ จะประกอบด้วย New นะครับ สร้างชิ้นงานใหม่นะครับ Open นะครับ เปิดไฟล์งานเก่ามาแก้ไขนะครับ Save บันทึกงานที่เปิดมาแก้ไขนะครับ Save As ก็คือบันทึกงานที่เปลี่ยนชื่อที่อยู่นะครับ Print สั่งพิมพ์ทางเครื่องพิมพ์นะครับ Exit ออกจากโปรแกรมครับ ส่วนประกอบของโปรแกรมนะครับ แถบเมนูนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ Edit นะครับ ประกอบด้วยนะครับ Cut นะครับ ตัดวัตถุนะครับ Copy คัดลอกวัตถุ Delete ลบวัตถุ Undo ยกเลิกการกระทำล่าสุดนะครับ Redo คือทำซ้ำการกระทำล่าสุด Zoom in เพิ่มขนาดมุมมองนะครับ Zoom out ลดขนาดมุมมองนะครับ Choose Chart Style นะครับ เลือกรูปแบบอัตโนมัตินะครับ Color Scheme Edit นะครับ เลือกชุดสีปรับแต่งนะครับ แถบเมนูอันที่ 3 นะครับ ก็คือโปรแกรมนะครับ ประกอบด้วยส่วนประกอบย่อยๆนะครับ 1 ก็คือ Run นะครับ เริ่มระบบจนจบนะครับ Step เริ่มระบบเป็นขั้นตอน Pause นะครับ หยุดชั่วคราว Stop หยุดการกระทำนะครับ Run Speed ก็คือความเร็วในการเริ่มระบบนะครับ เร็วช้าปานกลางนะครับ Remove Break Point นะครับ ยกเลิกตำแหน่งหยุดนะครับ Add Function นะครับ เพิ่มเงื่อนไขนะครับ Function Manager นะครับ จัดการเงื่อนไข โปรแกรม Exhibit นะครับ บันทึกเพิ่มเติมโปรแกรมครับ แถบเมนูอันสุดท้ายนะครับ ก็คือแถบเมนู Tool นะครับ จะประกอบด้วยแถบเมนูย่อยๆนะครับ ก็มี Change Language นะครับ เปลี่ยนรูปแบบภาษานะครับ Copy Image to Clipboard นะครับ คัดลอกในรูปแบบของภาพนะครับ Import to an Image File ก็คือส่งไฟล์ออกในรูปแบบของไฟล์ภาพนะครับ Export to a Vector นะครับ Graphic File ส่งไฟล์ออกในรูปแบบของไฟล์ออกแบบนะครับ Console Window นะครับ เปิดหน้าต่างใหม่นะครับ Show Code Window นะครับ เปิดหน้าต่างใหม่ในรูปแบบของโค้ดนะครับ Variable Watch Window นะครับ เปิดหน้าต่างใหม่ในรูปแบบของ Variable นะครับ แล้วก็ Layout Window นะครับ มุมมอง Window นะครับ อย่าลืมไปทบทวนส่วนประกอบของโปรแกรม Flowgorithm กันด้วยนะครับ ครูตีขอมอบหมายงานนะครับ นักเรียนชั้นป.6 นะครับ ให้นักเรียนจดนะครับ ส่วนประกอบของ Flowgorithm ลงในสมุดวิชาวิทยาการคำนวณด้วยนะครับ แล้วก็นำมาส่งครูตีนะครับ ช่วงเปิดเทอมนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับครูตีจะสอนเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ โปรแกรม Flowgorithm นะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามครูตีได้นะครับ ทั้ง 3 ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line นะครับ เบอร์ส่วนตัวของครูตีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ